สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเพิ่มพลังให้กับโปเกมอนอีกวิธีหนึ่งนะก็คิดว่าวิธีนี้ทุกคนน่าจะพอทำกันได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวมาติดตามได้คลิปนี้เลยนะครับก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็ฝากช่องสำรองช่องใหม่นะ Plern Zone เกมมิ่งกับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ทำให้สำรองเนาะก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันเยอะนะครับสำหรับใครที่ติดตามเกม Poke Saga อยู่เนี่ยอยากดูคลิปอื่นๆของเกมนี้ก็สามารถดูได้ที่ playlist นะครับของ Poke Saga ในช่องนะครับผมแล้วก็ ผมมีนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วก็ท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องด้วยนะครับก็ฝากไปติดตามมันได้นะ สำหรับนะครับวิธีการเพิ่มพลังนะครับ ผมอย่างง่ายเลยนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทุกคนน่าจะพอรู้หลายคนอาจจะไม่รู้ก็ได้นะกดไปที่ตัวละครตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะมีคำว่าตุ๊กตานะนี่เห็นไหม ครับตุ๊กตามันคืออะไรครับตุ๊กตามันก็เหมือน มีเหมือนสัตว์เลี้ยงที่มันตามเราอะนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน3-4 ระดับนะครับก็จะมีแบบธรรมดาหายากมหากาพย์แล้วก็จำกัดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะฮะเรามาเริ่มกันที่ธรรมดากันก่อนนะครับในส่วนของธรรมดาเนี่ยนะครับมันก็นะครับจะมีอยู่2ตัวนะครับจะมีตัวนี้นะฮะ เนี่ยจากตัวนี้2ตัวนะตัวนี้เนี่ยมันจะได้นะครับ เขาจะเพิ่มนะครับ Physical Attack ให้เรา200 หน่วยนะให้กับทั้งทีมเลยนะ แล้วก็บวกนะครับSpecial Def อีก100นะครับ นะครับวิธีการปลดล็อกเนี่ยมันต้องไปหาบัตรตัวนี้มานะครับบัตรแรกตุ๊กตานะครับจริงๆมันก็หาจากการทำกิจกรรมแหละเดี๋ยวอันนี้ผมจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าวิธีการหาพวกบัตรแลกตุ๊กตาเนาะเดี๋ยวจะทำให้แยกอีกต่างหากเพราะว่ามันมีวิธีการหาไม่เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดอธิบายในคลิปนี้มันจะนานมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าแล้วว่าแต่ละอันมันเพิ่มอะไรบ้างดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็จะอันนี้จะได้ในส่วนของ Special Attack นะ ส่วนตัวนี้นะครับ ไอตัวไก่นะครับนี่ตัวนี้จะได้เป็นเดฟ200ทั้งทีมนะ นี่เห็นปะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะถัดไปเป็นระดับหายากกันบ้างจะมีอยู่ด้วยกัน5ตัวนะครับเริ่มกันที่ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าโปเกมอนทั้งหมดนะครับ จะเพิ่มนะครับพลังป้องกัน150หน่วยนะครับ Special Def 150หน่วย speed อีก50เลยนะได้โคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็คาบิกอนตัวนี้ครับจะได้เลือดนะฮะนี่ มันจะได้เลือดนะครับกับพลังป้องกัน200นะครับเลือด 1,000 นะทั้งทีมนะครับแล้วก็มีปาวานตรงนี้นะครับอันนี้จะเลือด 1,000 แล้วก็ Special Def 200นะครับ เลิฟพัดจะได้เลือด800 speed 30นะ แล้วก็อะไรเนี่ย ลิซาดอนนะครับจะได้ Special Attack 200 ATK 200นะครับโอ้โหนี่ครับนี่คืออีกวิธีหนึ่งที่ไว้เพิ่มพลังโปเกมอนทั้งทีมนะ ต่อมาเป็นโปเกมอนร่างนี้นะครับแม่งต่างกับร่างนี้ปะต่างกันนะสีน้ำเงินนะ เดี๋ยวนี้จะได้เลยครับเลือด 5% นะฮะสังเกตได้เลยนะครับระดับธรรมดากับหายากเนี่ยจะได้เป็นหน่วยนะแต่พอขึ้นเป็นระดับมหากาพย์เนี่ยมันจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้จะได้เป็นเลือด 5% นะครับพลังป้องกัน 3% พลังป้องกันเวทนะครับ Special Def อีก 3% นะ ต่อมาเป็นเดนซี่นะครับเขาบอกเดนซี่เนี่ยในการต่อสู้เนี่ยจะเพิ่มนะครับ อันนี้ในการต่อสู้เท่านั้นนะ อันนี้จะเพิ่มเลยนะแต่นี้จะเพิ่มเลยนะครับ อันนี้จะเพิ่มตอนต่อสู้เท่านั้น จริงๆมันก็เหมือนกับการ เพิ่มถาวรแหละนะครับ เพราะไงทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยเราก็จะเพิ่มพลังอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าฉากต่อสู้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเรามีเดนซี่เนี่ย เราจะได้นะครับ พลังโจมตีกายภาพนะ ATK พลังโจมตีเวท Special Attack 8% ทั้งทีมนะ เยอะมากๆนะ บอกให้ 8% นี่คือเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีเดนซี่อีกตัวหนึ่งนะครับ มันต่างกันยังไง อ๋อ มันมีสีแดงกับสีขาวเนาะ เดนซี่ตัวนี้นะครับ ที่เป็นสีขาวเนี่ยนะครับ จะได้นะครับในส่วนของ Special Attack 5%นะ แล้วก็ Attack 5%ทั้งทีมนะ ต่อมาเป็นปิกาจูนะครับ โอ้ อย่างเท่เลย ปิกาจูนะครับ จะได้นะครับ Special Attack 5%นะครับ Speed 3%ให้กับทั้งทีมนะ ต่อมาเป็นเนียสครับ เนียสเนี่ยจะได้ ATK 5% นะครับ แล้วก็ Speed 3%ทั้งทีมเลยนะ ถัดไปนะครับเป็นลิซดอนเมกาเอ็กนะฮะ นี่ <laughs> ตลกดีว่ะ อันนี้นะครับจะได้ในส่วนของ เลือดนะครับ 4.5% นะ แล้วก็ Special Attack 1.5% นะครับ แล้วก็ ATK 1.5% นะครับ ต่อมาเป็นตุ๊กตาคอยคิงนะครับ ตุ๊กตาคอยคิงนี่ให้เยอะนะฮะทำเล่นไปนะครับ ในเกมนี่ไม่เก่งนะ แต่ว่าตุ๊กตาเก่งมากเลยนะฮะ อันนี้ได้เลือด 5% นะครับ แล้วก็ Def 5 Def 3 นะ Special Def 3 แล้วก็ Speed 3 นะ ถ้าใครมีครอบครองเนี่ยโคตรเจ๋งนะฮะ อ่ะ เราไปดูในส่วนของ ตุ๊กตาระดับจำกัดระดับเทพกันดีกว่านะครับ จะเริ่มแต่นี่เลยโหจิ๋ว <laughs> น่ารักมากเลยตัวนี้ ดูดิแม่งไม่น่ากลัวเลย <laughs> เหมือนลูกนกอะนะครับ อ่ะ อันนี้ก็บอกว่านะครับ เมื่อเข้าฉากต่อสู้นะครับ จะให้ speed 5%ทั้งทีมนะ แล้วก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับ โอ้ดีเลยตัวนี้ ไอโฮโออีกตัวนึงคืออะไร อ๋อโฮโอสีแดง อ๋อ นี่มันโฮโอร่างแฟดเว้ย อันนี้โอร่างแฟด อันนี้โอธรรมดานะ อันนี้ถ้าจะนะครับเพิ่มนะครับโอกาสติด cri 5%ให้กับทั้งทีมนะ แล้วก็ speed 5%นะครับ ต่อมาเป็นกราดอนแฟดนะครับกราดอนแฟดจะได้นะครับ เขาบอกว่าในฉากต่อสู้เนี่ยคุณจะได้เลือด 10%ทั้งทีมนะ แล้วก็โดน damage เบาลง 5%นะครับโหนี่ดูแบบขึงขังนิดนึงนะตัวนี้ ต่อมาเป็นกราดอนปกตินะ กราดอนปกติเนี่ยจะทำการเพิ่มนะครับเลือด 10%นะครับ ให้กับทั้งทีมแล้วก็ ค่าหลบหลีกนะครับ 5%นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเซเลบีนะครับเซเลบีเนี่ยจะได้อัตราความทนทาน 10%แล้วก็ฮิต5นะทั้งทีมเลยนะครับ แล้วก็เป็นเซเลบีแฟตนะครับนี่ก็บอกว่าเมื่อเข้าฉากต่อสู้เนี่ยนะครับทั้งทีมเนี่ยจะเพิ่มนะครับ Endu 10%นะครับลดความเสียหาย จากชนะธาตุที่ได้รับลง 10%นะครับผมเท่ากับว่าเราโดนธาตุ ชนะธาตุบอลลง 10%นั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ตุ๊กตาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราสามารถที่จะสะสมทั้งหมดได้นะครับ เราจะไม่ใช่ว่าเราจะได้ stat อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรามีมากกว่า 1 ตัวนะครับ เราก็จะได้ stat หมดเลยนะครับ ถ้าเรามีทุกตัวเราจะได้ stat ทุกอย่างเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับตุ๊กตาคือ item สะสมนะครับที่จะได้ stat สะสมทั้งหมดเลยนะ อย่างตัวเนี้ยนะครับสังเกตเลยนะครับ มันก็ได้ stat คล้ายๆกันแหละ อย่างการ์ดอนตัวนี้เห็นปะการ์ดอนตัวนี้กับการ์ดอนนี้ก็ได้ stat เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีในฉากต่อสู้กับเพิ่มถาวรนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีทั้ง 2 ตัวนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด 2 ตัวนั่นเองนะ อ่ะโอเคนะ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆสั้นๆนะคลิปนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยผมจะมาทำวิธีการหานะครับปัดตุ๊กตากันนะครับผม อ่ะโอเคแล้วผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ